สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณแม่
ขอบใจจ้ะลูก
มายขอให้แม่มีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะมายเตรียมของขวัญมาให้ด้วย
ขอบใจ แต่ว่าฉัน ไม่ต้องการ
แม่ นี่แม่ทำอะไรเนี่ยแม่อยากได้กระเป๋าใบนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ฉันอยากได้กระเป๋าใบนี้ แต่ว่าฉันอยากได้ของแท้ ไม่ได้อยากได้ของปลอมกองแก๊งแบบนี้
เออแกมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะคือพอดีอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันเกิดแม่สามีฉันแล้วอะ ทีนี้ ปีเนี้ยเป็นปีแรกที่ฉันอาจจะได้ร่วมฉลองวันเกิดด้วย ฉันก็อยากทำให้แม่สามีฉันประทับใจอะ แต่กระเป๋าที่แม่สามีฉันอยากได้เนี่ยมันแพงมากเลยอะดิ แล้วถ้าจะซื้อให้แม่พี่ป๊อปอย่างเดียวแล้วไม่ซื้อให้แม่ตัวเองเนี่ย ฉันก็รู้สึกผิดว่ะ จะทำยังไงดีวะแก
โธ่มาย มันจะไปยากอะไรล่ะ แกก็ซื้อของจริงมาหนึ่งใบ ของก๊อปเกรดเอมาหนึ่งใบ เท่านี้ก็พอแล้ว
เออ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเป็นความคิดที่ดีมากเลยอะ ขอบใจแกมากนะเว้ย
นี่ยายไม้ ตั้งแต่แกแต่งงานมาเป็นลูกสะใภ้บ้านฉันเนี่ยแกเคยได้ทำอะไรบ้างไหมไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานเรือนกับข้าวกับปลามีแต่ฉันเป็นคนทำให้แกทุกอย่างใช่ไหม ฉันคงดีกับแกมากเกินไปใช่ไหมแกถึงได้ทำกับฉันแบบเนี้ย แล้วแกกล้านี่ยังไงเอากระเป๋าปลอมมาให้ฉันถ้าเกิดฉันไปใช้แล้วก็เพื่อนฉันรู้น่ะฉันจะอายไหม
มาย ทำไมมาถึงทำแบบนี้อะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ป๊อป คือ ใช่มายซื้อกระเป๋าสองใบมาจริงอะแต่ว่าใบที่มายเอาให้แม่เนี่ยมันเป็นของแท้แน่นอนนะคะแม่
นี่มาย ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรนะแกก็จะไม่ยอมรับไม่ง่ายใช่ไหม
แม่คะแต่มายพูดความจริงนะคะแม่กระเป๋าใบนี้เป็นของแท้จริงๆค่ะ
นี่มายพอได้แล้วพี่ว่ามายรีบขอโทษแม่พี่ดีกว่า
พี่ป๊อปนี่พี่ก็ไม่เชื่อมายเหมือนกันเหรอ มายพูดเรื่องจริงนะ
นี่มายแกไม่ต้องมาหาพักหาพวกเลยนะถ้างั้นแกกล้ากระเป๋าใบนี้ไปตรวจสอบไหมล่ะจะได้รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะ
ได้ค่ะ งั้นเราไปกันตอนนี้เลยก็ได้ค่ะแม่
นี่ครับกระเป๋าครับ อันนี้หลังจากที่ผมตรวจเช็คนะครับอย่างละเอียดแล้วกระเป๋าใบนี้เป็นของแท้แน่นอนครับ
อะไรนะ คุณไม่ได้ตรวจผิดใช่ไหม คุณช่วยเช็คดูอีกสักรอบไหมคะ
อันนี้ผมเช็คหลายรอบแล้วครับตรวจละเอียดแน่นอนคือจริงๆแล้วนะครับกระเป๋าพวกนี้มันจะมีความต่างระหว่างของก๊อปเกรด A กับของแท้อยู่นะครับหลายจุดมากเลยแล้วกระเป๋าใบนี้เนี่ยดูออกง่ายตรงที่ว่ามันโดนน้ำมาแต่อาการมันครับไม่มีอาการซึมเลยแบบนี้ผมรับประกันเลยครับของแท้แน่นอน
ทีนี้แม่เชื่อมายหรือยังคะ ว่ามายซื้อของแท้ให้แม่จริงๆ
ไม่ แม่ขอโทษนะลูกแม่เข้าใจผิดไปเองอ่ะ
ไม่ พี่เองก็ขอโทษเหมือนกันนะ
ก็ แม่ไม่รู้นี่ลูกว่ามายจะกล้าซื้อของจริงให้แม่น่ะก็วันที่มายไปซื้อน่ะหนูซื้อมาให้แม่หนูด้วยไม่ใช่เหรอ แม่ก็เลยคิดว่ามายเอาของปลอมมาให้แม่ ถ้างั้นก็แสดงว่า
ใช่ค่ะ กระเป๋าปลอมเนี่ยมายเอาไปให้แม่มายค่ะเพราะแม่มายเขาเป็นคนต่างจังหวัดเขาไม่ค่อยได้ใช้ของพวกนี้อยู่แล้ว ในเมื่อแม่ไม่ต้องการกระเป๋าใบนี้ งั้นมายจะเอากระเป๋าใบนี้เนี่ยไปให้แม่ของมายแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรไม่
ไม่
ไม่ ไม่ ไม่ไหวไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
โอ๊ย
ค่อยๆนะ
ไม่ปวดหัวไปหมดเลยอะพี่
นี่มายแกเครียดเรื่องกระเป๋าแค่เนี้ยจนเป็นลมเลยเหรอ
กลิ่นอะไรอะ ไม่เหม็นแบบเนี้ย
กลิ่นยาดมหรือเปล่าไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาดม อุ้ย ไอ้ป๊อปพี่ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรของพี่เนี่ย
พี่ก็ใช้น้ำหอมกลิ่นที่ไม้ซื้อให้ไงแล้วพี่ก็ไม่เห็นว่ามันจะเหม็นด้วยนะ แม่ แม่ได้กลิ่นไหมครับ
ไม่นะแม่ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรนะ เดี๋ยวก่อนมาย แกจะอ้วกเหรอ แล้วพักนี้แกอยากกินอะไรเปรี้ยวๆใช่ไหมมาย
ก็บางครั้งอะค่ะแม่ไม่เบื่ออาหารแล้วก็ อยากอ้วกอะ
เดี๋ยวแกคลื่นไส้แล้วแกก็ฉี่บ่อย แล้วมายแกมีคัดหน้าอกด้วยใช่ไหมมาย
แม่รู้ได้ไงคะเนี่ยแม่แอบดูไมค์ตลอดเวลาเลยเหรอคะหรือว่าแม่เป็นหมออะ
หมออะไรป๊อปรีบเลยรีบไปเดี๋ยวนี้เร็วๆป๊อป
เดี๋ยวรีบอะไรแม่
รีบไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจให้เมียแกเร็วๆ
อ๋อนี่ปลายท้องเหรอแม่
เออเร็วๆสิไป
เออแป๊บเดียว
ท้อง พี่ป๊อปแม่ ไม้ท้องจริงด้วยค่ะ
จริงเหรอลูก
แม่ผมได้เป็นพ่อของคนแล้วแม่
ใช่ไอ้ป๊อบแกก็เวอร์เกินอาการเมียมันก็ฟ้องอยู่แล้วจะดีใจแล้วนะไม้มานั่งนี่ลูกมานั่งกลางนี่มาเร็ว มานั่งลูกโอ้ย หลานย่าตัวไวๆนะลูกนะแข็งแรงแข็งแรงนะ
เป็นยังไงครับแม่ผมเก่งไหมครับทีเดียวติดเลยนะ
พี่ป๊อปทะลึ่งจริง
บ้าไม่ได้ทะลึ่ง นี่ลูกพ่อคนแรกเนี่ยพ่อขอเป็นลูกสาวนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ย่าจะเอาหลานชายน้องไม้เนาะเอาผู้ชายนะลูกนะเอาผู้ชายนะลูก
ไม่ได้สิแม่ผมจะเอาลูกสาว
ไม่เอาเอาผู้ชายจ้ะ
ไม่ผมจะเอาลูกสาว
หลานฉันต้องเป็นผู้ชายไม่เอา
ผมจะเอาลูกสาว
ไม่เอาน้องไม้นะเอาผู้ชายนะลูกนะ
โอ้ยแม่อย่าเบี่ยงแรงเดี๋ยวลูกผมเจ็บ
หลานย่า หลานย่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
ครับเป็นเพศไหนก็ได้
เป็นเพศไหนก็น่ารักหมดนั่นแหละค่ะ
จ้า ตัวไวนะลูกนะ
แต่ผมจะเอาลูกสาวนะครับ
ผู้ชายจ้า
<laughs>